ข้อ ยี่สิบสอง มีทรงกลม B วางนิ่งอยู่บนพื้นเรียบ ไม่มีแรงเสียดทานนะครับ เสร็จแล้วมีทรงกลม A ซึ่งมีมวลเท่ากับทรงกลม B นะครับ ทรงกลม A และทรงกลม B มีมวลเท่ากันนะโดยที่ทรงกลม A เนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สามสิบ เมตรต่อวินาที กระทบกับทรงกลม B แล้วพบว่าเบนไปเป็นทรงกลม A เนี่ยเบนไปเป็นมุม สามสิบ องศา ส่วนทรงกลม B เบนเป็นมุม สี่สิบห้า องศาจากเดิมนะครับ ให้หากอไก่อัตราเร็วหลังกระทบของทรงกลมทั้งสอง ก่อนอื่นจากข้อมูลที่โจทย์ให้มาเราเอามาสร้างภาพนะครับ ก็คือเราก็จะมีเงื่อนไขก่อนชนคือทรงกลม A มีความเร็วไปตามทิศทางแกน x ตามเส้นประ สามสิบ เมตรต่อวินาทีเนี่ยส่วนทรงกลม B เนี่ยอยู่นิ่งมีความเร็วเป็นศูนย์ อันนี้คือเงื่อนไขก่อนชน เสร็จแล้วหลังชนนะครับ ทรงกลม A เนี่ยเบนไปเป็นมุม สามสิบ องศาจากแนวเดิมนะครับ มีความเร็วเป็น วี เอ ส่วนทรงกลม B เบนไปเป็นมุม สี่สิบห้า องศาจากแนวเดิม มีความเร็วเป็น วี บี นั้นจากตรงนี้เราก็นะครับใช้เงื่อนไขของนะครับโมเมนตัมก่อนชนนะตามแนวแกน x เท่ากับโมเมนตัมหลังชนตามแนวแกน x เราก็จะได้ m ยู เอ บวก m b ยู บี เท่ากับ m วี เอ บวก m วี บี แต่เนื่องจาก m เท่ากันหมด งั้น m ตัดกันไปนะฮะ แล้วเราก็แทนค่า ยู เอ ส่วน ยู บี เนี่ยเรารู้ว่าเป็นศูนย์เพราะเริ่มต้นโจทย์บอกว่าหยุดนิ่งนะ วี เอ ก็คือเราแทนว่าเรารู้ว่ามุมสะท้อนไปกระเจิงไปจากเดิม สามสิบ องศานั้นเราก็ได้เป็น วี เอ โคไซน์ สามสิบ องศา แล้วก็ วี บี โคไซน์ สี่สิบห้า องศา นะครับ ดังนั้น เราเก็บตรงนี้ไว้เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อไปพิจารณาแกน y อันนี้แกน x เราก็ได้ผลรวมของโมเมนตัมก่อนชนตามแนวแกน y เท่ากับ ผลรวมของโมเมนตัม หลังชนตามแนวแกน y ก่อนชนเนี่ย โมเมนตัมเป็นศูนย์เลยตามแนวแกน y ส่วนหลังชน เราก็จะมี m v sin สามสิบ องศา บวก เอาต้องเป็นลบโทษที เพราะว่ามันควรจะกระเจิงไปคนละทิศทาง ลบใหม่แล้วกันนะ จากตรงนี้ถ้าเราแทนค่ามุมไซน์สามสิบรับไซน์สี่สิบห้า เราก็จะได้ วี เอ เท่ากับ สอง วี บี ส่วน รูทสอง นะครับ จากตรงนี้เราเอา ค่า วี เอ แทนเข้าไปในสมการที่หนึ่ง เราก็จะได้ นะครับ ยู เอ คือ สามสิบ วี เอ คือ สอง วี บี ส่วน รูทสอง โคไซน์สามสิบ ก็คือ รูทสามส่วนสอง ส่วน วี บี โคไซน์สี่สิบห้า ก็คือ หนึ่งส่วนรูทสอง นะครับ นั้นจากตรงนี้เนี่ย ที่เหลือเราแก้สมการเราหา วี บี ออกมา เราจะได้ วี บี ของเรา มีค่าเท่ากับ สิบห้าจุดห้าสี่ เมตร per sec เมื่อเราได้ค่า วี บี แล้ว เราก็ วี บี แทนกลับเข้าไปใน สมการที่สอง วี เอ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองคูณ สิบห้าจุด ห้าสี่ ส่วน รูทสอง ก็เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง เมตร per sec นะครับ ข้อขอไข่โจทย์ถามว่า พลังงาน จลน์ ที่หายไป ของ ทรงกลม A หลังชน ก็ พลังงานจลน์ของชนของ A มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง M ยู เอ กำลังสอง เราแทนค่า ยู เอ ไปเราจะได้ สามสิบกำลังสองเท่ากับ สี่ห้าศูนย์ M พลังงานจลน์ หลังชน ของมวล A ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง M วี เอ กำลังสอง ได้ หนึ่งส่วนสอง M คูณ เจ็ดยกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยสี่สิบห้า สองร้อยสี่สิบเอ็ด จุดสาม M หน่วยเป็นจูลหน่วยเป็นจูล M นี่คือมวลของ ทรงกลมนะครับซึ่งโจทย์ไม่ได้ให้มา นั้นจากนี้เราจะได้ พลังงานจลน์ที่หายไปของทรงกลม A มีค่าเท่ากับ สี่ห้าศูนย์ M ลบ สองสี่หนึ่งจุดสาม M เท่ากับ สองศูนย์แปดจุดเจ็ด M หน่วยเป็นจูล โจทย์ข้อคอควายถามว่าการชน แบบนี้ เป็นการชน แบบ ยืดหยุ่น หรือไม่ นะครับคำตอบก็คือ ไม่ นะครับ ก็คือมี มีการสูญเสียพลังงาน นะครับ ไม่เป็นการชนแบบยืดหยุ่นแต่ไม่สมบูรณ์